ชาไต้หวัน 1998 รอ 1 ชั่วโมง 10 นาที มาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม โอเค black milk tea and fresh milk brown sugar ได้มาแล้ว ได้แล้วทุกคนจะมี black milk tea กับ brown sugar เราไปชิมกันไป อันนี้นะฮะเป็น black milk tea ชาเข้ม ไข่มุกหนึบ แต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่แต่กินได้นะครับ อันนี้เป็น fresh milk นะครับ fresh milk brown sugar เป็นนมผสมกับ brown sugar น้ำตาล bubble แล้วก็ bubble ด้วย ทั่วไปเลย ทั่วไปเลยครับ
สำหรับเฟรมร้านนี้ไม่ควรรอ 1 ชั่วโมง 10 นาทีขอบายไปแหละ บ๊ายบาย